สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา พาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผมนี่ก็คือโป๊ะท่าเรือนะครับผม ที่เราจะข้ามฟากไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผมนี่คือวัดบางนานอกนะครับผม ก็วัดตลาด วัด บางนานอกก็จะมีที่สำหรับปล่อยปลาให้อาหารปลาด้วยนะครับผม นี่คือบรรยากาศรอบๆวัดนะครับผม นี่ก็สามารถเอาจักรยาน หรือมอเตอร์ไซค์ข้ามฟากได้นะครับผมนี่คือ Today บางน้ำผึ้งมาคลิปนะครับผมอันนี้คือเป็นเรือส่วนตัวของทางโรงแรมนะครับผมหรือรีสอร์ทนะครับผมเขาจะ คิดค่าจ้างมาส่งหรือว่าอาจจะส่งฟรีก็แล้วได้นะครับผมนี่คือ เพื่อนร่วมทางในทริปนี้นะครับผม ก็มากับ ภรรยาของผมลูกแล้วก็พ่อตาแม่ยายนะครับผมนี่ก็คือเรือนะครับผม ที่จะข้ามฟากนะครับผมนี่เรากำลังจะเดินทางไปกันแล้วนะครับผม ก็ขอบอกว่าทริปนี้สนุกอย่างแน่นอน นี่ก็คือ โรงกลั่นไฟฟ้านะครับผมที่คุณเห็นทางด้านหน้านะครับผม นี่คือเข้ามาแล้วครับผมบรรยากาศในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผมก็มีของขายมากมายนะครับผม ให้ ลูกค้าเลือกซื้อเลือกกินกันนะครับผมมีทั้งร้านอาหาร มีทั้งของกินเล่นมีทั้งขนมมีทั้งของฝากมีทั้งน้ำ ครบทุกอย่าง ในที่เดียวเลยนะครับผม และอีกอย่างก็มีที่ปล่อยปลาและให้อาหารปลาด้วยนะครับผม ในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผมแล้วก็มีที่ให้นวดด้วยนะครับผม ฟรีหรืออาจจะเสียตังค์ก็ได้นะครับผม เพราะผมยังไม่ได้ไปลองเลยนะครับผม นี่ก็ของกินมากมายล้นหลามให้ทุกคนได้เลือก สรรนะครับผม ก็ มีทั้ง น้ำส้ม ผลไม้ของเล่นเด็กนะครับผม นี่ก็วัดข้างในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผม หลวงพ่อก็จะมาคอย รดน้ำมนต์ให้ คนที่มาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผม ก็ ของกินก็อร่อยทุกร้านนะครับผม แล้วก็มีที่ขายต้นไม้ แล้วก็ขายปุ๋ยด้วยนะครับผม นี่ก็ คนก็เดิน เยอะมากนะครับผม ในช่วงวันอาทิตย์หยุดสามวันนะครับผม ตอนที่ผมไปนี่ประมาณ บ่ายหนึ่งเกือบจะบ่ายสองแล้วนะครับผม คนก็ยังเยอะเลยนะครับผม ก็ขอบอกว่า เดินทางมาสะดวกมาก คนที่อยู่ในตัว เมืองกรุงเทพนะครับผม สามารถมาได้เลยนะครับผม พอถึงสี่แยก บางนานะครับผม ถ้าเรา หันหัวไป สมุทรปราการนะครับผม เราจะเลี้ยวขวานะครับผม ไปทาง สัมภวุฒินะครับผม ถนนเส้นสัมภวุฒิตรงมาเลยครับผม จนสุดทางเลยนะครับผม ก็จะมีที่จอดรถให้นะครับผม แบบจอดข้างทางนะครับผม แต่เกิดมา สายๆก็อาจจะเต็มนะครับผม ไม่มีที่จอดรถ ก็ต้อง วัดดวงกันนะครับผมว่าจะมีหรือไม่มีนะครับผม และอย่างในวัดก็มีที่จอดรถแบบเสียตังค์ด้วยนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผม นี่ก็คือกล้วยฉาบ กล้วยทอด มันทอด เผือกทอดนะครับผม ที่ผมซื้อเป็นประจำ ถ้าเวลาผมไปที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผม รสชาติอร่อย ถูกปากทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผม กรอบ แน่นอน ไม่มีคำว่าผิดหวัง นี่เขาก็ขายหมดทุกวันนะครับผม นี่ก็คือ ตะโก้นะครับผม ขนมตะโก้นะครับผม ก็ ขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งนะครับผม ในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผม นี่ก็ หมูกรอบนะครับผม ก็ อันนี้ซื้อไปให้ลูกกินนะครับผม อันนี้คือขนมเบื้องนะครับผม ร้านนี้ขอบอกคนต่อคิวกันเยอะมาก เพราะแม่ค้านี่ทำแทบไม่ทันเลยนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศไปรอบๆของตลาดบางน้ำผึ้งนะครับผม รับชมกันเลยครับ
ก็ต้องย้อนกลับมาดิ
ในตลาด น้ำ บางน้ำผึ้งนะผมก็มี กิจกรรม ดนตรีในสวนนะครับผมให้ทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมมาฟังดนตรี ที่เขาร้องนะครับผม Music in the Garden นะครับผมตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการ ก็จะมีสวนหย่อมให้ทุกคนนั่งเล่นเพลิดเพลินเอาของกินมากินได้เลยนะครับผม ก็บรรยากาศอีกโซนหนึ่งของตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผม ก็มีของกินเยอะแยะเลยนะครับผมมีทุกตอกทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมที่ทุกคนอยากจะมาชิม หรือสรรหาของกินที่อร่อยๆนี่ก็มียิงปลายิงตุ๊กตาด้วยนะครับผม ก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมขอบอก อยู่ที่ทุกคน เลือกสรรหาอยากทำกิจกรรมแบบไหนนะครับผมนี่ก็คือมีต้นไม้ปลอมขายด้วยนะครับผมมีเสื้อผ้า ของชาวชุมชนตลาดน้ำบางน้ำผึ้งด้วยครับผม ก็ หนึ่งโอท็อปหนึ่งผลิตภัณฑ์เลยนะครับผมนี่เรากำลังจะกลับ เข้าตัวกรุงเทพนะครับผมด้วยเรือโป๊ะนะครับผม ก็ฝากช่อง OhMyPun ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกเราด้วยนะครับผมหนึ่งวันก็เที่ยวได้ แบบสไตล์ครอบครัว ก็ขอบอกว่าวันนี้จบทริปแล้วนะครับผมแล้วต่อทริปหน้าเราจะทำอะไร รับชมกันได้เลยนะครับผม เราจะมาอัปเดตกันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง OhMyPun ด้วยนะครับผม ในช่อง YouTube Channel นะครับผม ไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ <laughs>